เรียน พี่ๆเพื่อนๆและก็น้องๆเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ภาคเหนือตอนล่างนะครับทั้ง5จังหวัด500กว่าชีวิต ด้วยความเคารพยิ่งครับย้อนหลังกลับไป3ปีที่แล้วนะครับ ท่านคงจำได้ เราเริ่มต้น ตำบลสุขภาวะกันที่อบต.ปากพูน นครศรีธรรมราช เพื่อเป็นเกียรติ กับผู้ที่ได้ริเริ่ม งานตรงนี้ที่งอกเงยมาจนถึงวันนี้ครับอยากพวกเราให้พวกเราได้ปรบมือให้กับนายกธนาวุฒิถาวรพราหมณ์นะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่ได้ทำให้เกิดโครงการนี้มา ซึ่งก็ทราบว่าวันนี้ท่านก็มาร่วมกับเราด้วยนะครับ จาก3ปี เราได้พัฒนาตำบลสุขภาวะ ภายใต้หลักคิด ของการที่ อยากจะเห็น คนไทยทุกคน อยากจะเห็นสังคมไทยมีความสุขนะครับในบริบทของสำนักงานกองทุน สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ รวมทั้งหลักคิด ในเรื่องของชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง ตามแนวทางการปฏิรูปประเทศไทย จากหลักคิด และจุดเริ่ม3ปีเศษๆณวันนี้ จากตำบลสุภาวะปีแรกเราจัดเวทีที่ไบเทค เราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอะไรที่ชัดเจน เป้าหมายสำคัญของเราก็คืออยากจะเห็นชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งเป็นหลักนะครับ ปีที่2เราย่างเข้าสู่การ พัฒนา ไปสู่การสร้างปฏิญญาร่วมกัน ในนโยบาย7ประการ หรือนโยบาย7นะ นโยบายสาธารณะ7ประการตามที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา ก็ได้พัฒนา ในการทำงานไปอีกระดับหนึ่ง นะครับและในขณะเดียวกัน เราก็มีเครือข่ายที่นอกเหนือจากตำบลสุขวะมาเป็นระดับจังหวัดมีเครือข่ายที่ทำกับสถาบันการศึกษา มีเครือข่ายที่ทำกับ องค์กร ภาคประชาสังคมหรือ NGO เราก็เลย เรียกกลุ่มของพวกเรากันใหม่ว่าเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ เพื่อจะได้รวมเอา ทุก เครือข่ายที่เราได้ทำไม่ใช่เฉพาะตำบลนะครับเข้ามาเป็นเครือข่ายร่วมกันเพราะสิ่งที่เราทำมีจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกันนะครับ เราก็คุยกันถกแถลงกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน จนกระทั่ง ได้การตกผลึกลงมาว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริง ของชุมชนท้องถิ่นเรา ก็คือ ความเข้มแข็งของคน เพราะฉะนั้นในปีที่3 เราจึงได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคน เรื่องของการพูดถึงคน เรื่องของการยกระดับ ความเป็น ราษฎร ความเป็นประชาชนสู่ความเป็นพลเมือง พวกเราหลายคนก็ หรือส่วนใหญ่และในสังคมทั่วๆไปก็ยังมีความสับสนกันอยู่ว่าไอ้ประชาชนไอ้ราษฎรไอ้พลเมืองเนี่ย มันต่างกันอย่างไร พลังราษฎร พลังประชาชน มันจะเพียงพอไหม สำหรับการที่จะนำไปสู่การอภิวัตประเทศไทย หรือมันจะเพียงพอไหมสำหรับการที่จะพึ่งพาตัวเองหรือสร้างชุมชนท้องถิ่นในเราให้เข้มแข็ง สร้างประเทศไทยของเราให้เจริญก้าวหน้าและมั่นคงนะครับ
ก็จะเห็นชัดเจนว่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันประกอบกันเข้าและสามารถผลักดันไปสู่ความเป็นพลเมืองได้ในที่สุดนะครับ ตอนนี้ในส่วนของคุณลักษณะที่สำคัญของความเป็นพลเมืองมีอะไรบ้าง ถ้าความเป็นราษฎรธรรมดาเนี่ยปกติเราก็จะไม่ได้ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวก็รอแต่รัฐ นะครับรอแต่ผู้ปกครองผู้มีอำนาจที่จะหรือรอราชการในการที่จะมาช่วยดูแลแต่ในความเป็นพลเมือง มันต้องเกิดจากข้างล่างเกิดจากคนที่พึงจะมีความรับผิดชอบความสำคัญกับการ ปัญหาของชุมชนรู้ร้อนรู้หนาวกับปัญหานะครับและที่สำคัญครับ ต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มองเห็นถึง ความทุกข์ร้อนของคนอื่น ในการที่ยอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อสังคมเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อคนอื่นครับ ในที่สุดแล้วถ้าเราจะทำให้บ้านเมืองมีพลัง อยู่ได้และอยู่ได้อย่างมั่นคงก็คงต้อง เป็นไปตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จหัวที่พระองค์ท่านได้แสดงไว้ชัดเจนมากในเรื่องของการส่งเสริมคนดี ก็คือ ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุข เรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมความดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ อันนี้ชัดเจนครับ ถ้าเราสามารถ สร้างพัฒนาประชาชนของเรา ยกระดับเป็นพลเมืองและเรามาดำเนินการในการส่งเสริมคนดีให้ ดำเนินการตามพระบรมราโชวาทที่พระองค์พระบาทสมเด็จหัวได้พระราชทานไว้กับพวกเราซึ่งมีความชัดเจนที่สุดแล้ว ผมเชื่อเหลือเกินว่าสังคมเราก็จะเป็นสังคมที่ดี เป็นสังคมที่น่าอยู่เป็นสังคมที่เป็นที่ยอมรับและเป็นสังคมที่เทียบเคียงกับอาณาอารยประเทศได้ในที่สุดแล้วนะครับพลังของ พลังของพี่น้องความเป็นพลเมืองก็จะเกิดขึ้น พลังของชุมชนท้องถิ่นก็จะเกิดขึ้น พลังของฐานบ้านฐานเมืองก็จะมีความเข้มแข็ง และนั่นคือ การจะนำไปสู่การอภิวัตประเทศไทยไปสู่ความยั่งยืนมั่นคงที่แท้จริงได้ในที่สุดนะครับก็อยากจะขอฝาก ความรู้สึกนึกคิดตรงนี้ไว้กับทุกท่านและก็ร่วมกันนะครับในการที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับเรื่องของเครือข่ายของพวกเรานะครับโดยมีเป้าหมายที่คนที่มีความชัดเจนขึ้นในปีนี้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง แม่ข่าย ทั้ง 12 แห่งภายใต้ การ อำนวยการของ ศูนย์ประสานงานภาคเหนือตอนล่าง ทั้งอาจารย์หลิวอาจารย์ประพันธ์และก็ทีมงานนะครับที่ได้ ร่วมหลอมรวมกัน ทางสสสเองสำนัก3เองในการจัดเวที จังหวัด9ในปีนี้เนี่ยเราแทบจะไม่ได้มา ทำเองเลยนะครับ จากศักยภาพของ ทีมวิชาการจากศักยภาพของนักจัดการนะครับในเครือข่ายของพวกเราที่เราสร้างกันมา3 ปี ได้มีความแข็งแกร่งเราเห็นแล้วว่ามีความแข็งแกร่งเพียงพอมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะจัดการเองได้ ผลงานที่เกิดขึ้น ต่อหน้าท่านและก็ผลงานต่างๆที่เนี่ยเป็นผลงานที่เกิดจากพี่น้อง เครือข่ายของพวกเราทำกันเองเท่านั้นครับซึ่งทางสสก็ต้องขอขอบคุณ ทุกฝ่ายไว้ณโอกาสนี้ด้วยและก็หวังเหลือเกินว่า2 วันที่นี่นะครับ คงจะมีพลัง ที่เพิ่มขึ้นสำหรับการที่เราจะได้ช่วยกันนะครับยกระดับพี่น้องของเรา จากความเป็นราษฎรจากความเป็นประชาชน มาสู่ความเป็นพลเมือง ที่ จะช่วยกัน เป็นฐานของประเทศให้เข้มแข็งต่อไป เพื่อนำไปสู่การอภิวัฒน์ประเทศไทยในที่สุดแล้วเราคงจะได้มีเรื่องดีๆไปแลกเปลี่ยนกัน ในวันที่1 ถึง 3 มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนาขอบคุณครับ